นี่เด้อแม่หมูโอ้โห
จ้ะเอา
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู
อ้าวมา
กรารนมัสการครับผม
ติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับปู
ค่ะ
เป็นแนวทางตามสูตรอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสิเน้นให้บนแคนแคนล่างแคนแคน
ครับปู
อ่ากัมักให้มักมันเนาะเลขออกที่บางกอกเนี่ย
ค่ะปู ค่ะ
ครับ
มันบอกอยู่สกล
ค่ะสโลกันสโลแกนปูแล้วค่ะ
อ่า วันที่หนึ่งเนาะ
ครับปู
เดือนเจ็ดเจ็ดอ่าสองห้าหกห้าหกห้ารัฐบาลนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ปล่อยถึงรางวัลที่หนึ่งมามารวยไปด้วยกัน
ครับปู
เรามารวยไปด้วยกันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นเด้อมักไผมักมั่นไม่ชอบก็ผ่านอ่าบนบนอาจารย์ บนในสูตรของอาจารย์เองเนี่ยนี่ไม่เกี่ยวกับสูตรต่าง ๆ อันนี้คือบนของอาจารย์
ครับ
อ่าวิ่ง บนวิ่งหนึ่งในสูตรของอาจารย์เอง
ครับตัวตัวนี้นะครับปู
อ่าตัวใหญ่บ่
ครับผม
อ่าเอาบนวิ่ง วิ่งรถหนึ่งอ่าบนวิ่งหนึ่งอันนี้ก็วงกลมไว้ก่อน
ครับผม
ค่ะ
ครับปู
อ่าหนึ่งลองเอหนึ่งลองหนึ่งลองสี่หนึ่งลองแปดเอ๊ะเลขแปดก็ส้นหลายสำนักปวด
อืม
เออเอาหนึ่งลองหนึ่งลองแปดนั่นแหละมันก็ได้แปดเนาะก็ได้แปดอยู่
ครับปู
ค่ะ
คือเก่าอืม
ครับ
ตามสูตรแล้วเนาะปู
เอาตามสูตรหนึ่งลองแปดสี่คู่เน้นๆเอาเอาเลขสามตัวกันเนาะ
ครับปู
ค่ะปู
สามตัวก็สามหนึ่งเจ็ด
ครับ
อ่าสามหนึ่งแปดแล้วก็อ่าเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่อ่าก็เน้นเน้นให้รวดอ่าอีกอีกตัวหนึ่งเนี่ยศูนย์สามแปดนี่คือสามตัว
ครับ ครับปู
อ่าอันนี้สามตัวไปออมสินได้สามตัวหน้าสามตัวท้ายได้เด้อพี่น้องนี่เน้นเอามักตัวใดก็ได้
ครับ
ส่วนสองตัวสองตัวมีหนึ่งเจ็ด
ครับปู
หนึ่งแปดหนึ่งสี่ ศูนย์สี่
ครับ
อ่า มีซัมนี่
เด่นบนเด่นหนึ่งเนาะปูเนาะ
ตัวร่อง
ครับ
ตัวร่องก็คือสามแปดอันนี้แค่ อันนี้แค่ตกนั่นที่ซื้อดอกเพราะว่า
ครับปู
อาจารย์อ่านี่รอดหนึ่งแปดส้นหลายสำนัก
ครับ
อ่า
ค่ะ
นี่รอดอาจารย์มงคลให้เน้นๆเลยบนนี้เนี่ย
อ่า
อันนี้บนอย่างเดียว
บน เน้นนี่ครับ หางเดียว
บนอย่างเดียว
ครับปู
บนอย่างเดียว
ครับ
ตัวรอง ตัวรองน่าจะสวย น่าจะสวย
ครับปู
อ่า ตัวรองก็สามตัวแล้วแต่ผู้ใดมักเด้อแต่ว่าอยู่ในชุดต้นมีเบิดแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะปู
บนแกนแกนอาจารย์คือหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
อ่า
หนึ่งเจ็ดนะปูเนาะ
อันนี้สำหรับเลขบน
ครับ
เลขบนเด้ออันนี้บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว บนเด้อพี่น้องอันนี้ รัฐบาล
ครับ
บน เน้นไปที่เลขหนึ่งอ่า เลขหนึ่ง
ฟันที่หนึ่งเลยนะปูเนาะ
แมนแปดเป็นร่อง
เด่นหนึ่งครับ
ที่แรกว่าสิให้ศูนย์กับหนึ่งอ่ะล่ะก็พอดีว่าสูตรก็มีแปดคือกัน
ครับปู
เพราะว่าหนึ่งแปดก็อยู่ตัวร่องก็มีหนึ่งแปดสามแปดศูนย์แปดน่ะไปล่างแล้วก็เลยบ่ลงให้เนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
อ่าศูนย์แปดไปล่างศูนย์แปดอยู่ในชุดล่างเดี๋ยวสิสับสนกัน
ครับ
อันนี้บนอย่างเดียวนี่นี่
ค่ะปู
สูตรของปูสูตรนี่คือ วงกลมให้ตัวเดียว
ตัวเดียว
หนึ่งเจ็ดตรงตรงๆบ่ปู
หนึ่งเจ็ด ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับสามตัวสามหนึ่งเจ็ดหางเดียว
ค่ะ
อ่า
ครับ
นี่มีสิทธิ์เป็นไปได้
หนึ่งแปดคือบ่ว่องกับปูบ่มักบ่ค่ะ
หนึ่ง บ่แม่นบ่มากกะหนึ่งแปดชนหลายสำนักแล้ว มันสิบ่ออก
ครับ
โอ้ค่ะ
อ่า มันสิบ่ออก มันสิออกหนึ่งเจ็ดเนาะอืม
ค่ะปู
อ่าสิออกหนึ่งเจ็ดล่าง ล่างอาจารย์วิ่ง ล่างอาจารย์วิ่งสามกับศูนย์
ครับ
มาตัวหนึ่งนี่เนี่ยมาตัวหนึ่งเด่นไปที่สาม
ครับ
อืม
สิบ่กอดข้อกันมาบ่ปู
ว่ามาตัวหนึ่งตัวเจาะเน้นๆเลยคือสามแปด
ครับ
นี่เนี่ยที่เอาไปกันบนนี่เนี่ยศูนย์สามแปด
โอ้
สามแปด
ครับปู
แล้วก็ศูนย์แปด
ศูนย์แปดนะปูเนาะ
อ่า แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งศูนย์
สี่
สี่
สี่โอ้ศูนย์สี่ศูนย์สี่นี่ทั้งบนทั้งล่างเลยบอกปู
อ่า ทั้งบนทั้งล่าง ชนบนชนล่าง
ครับชนบนชนล่าง
เพราะว่าคนศูนย์สี่นี่เพราะอิหยังหัวจักบ่
ครับ
ค่ะ
เป็นเลขติดศูนย์ตัวเดียวที่ยังไม่ออก
โอ้
และชนของอาจารย์เก้าสูตร
ครับ
เนี่ยชนของอาจารย์เก้าสูตรเนี่ยเน้นให้
อืม ครับปู
ตรงๆสามแปดไม่ต้องกลับ
สามแปด
ศูนย์ก็เน้นมาไม่ต้องกลับ
เอาบนเน้นศูนย์แปดปู
ศูนย์แปดมันล่าสมัยแล้ว เอาตัวที่ยังไม่มาดีกว่า
ค่ะ
อ่า
อ่า
ครับผม
ศูนย์แปดชนสูตรอาจารย์สิบกว่าสูตรแล้วมันเขาเจ้าอันหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใครซื้อได้ก็เอาเนาะ
ค่ะ
ครับปู
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดนี่อันเบิดทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอซื้อได้คือหนึ่งเจ็ด
ครับ
แล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
ครับ
แต่ว่ากันที่เน้นล่างนี่นี่สามแปดศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ชนหลายสูตรแล้วเด้เออแก่นแก่นๆของอาจารย์
ครับ เน้นที่สามแปดตรงๆนะปูเนาะ
แม่นสามแปดตรงๆ
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวจะได้ง่ายเงือบเพื่ออาจารย์เนี่ย
ครับ
เออ
โค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
คงสุดท้ายเลยเด้อพี่น้อง
อ่า ครับอาจารย์
คงสุดท้าย
ต้นเศรษฐีนะครับเนาะหรือปูซีหาครับ
เด็กพารวยพี่น้องเฮ็ดจังไดก็รวย
อ่า ครับ
อืมครับ
เฮ็ดจังไดก็รวยคันเรียกพารวย
ค่ะ
ศูนย์สี่นี่คือศูนย์นี่เด่นมาก
ครับปู
ปกติเลขสิเดินอยู่ศูนย์ห้าเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะปู
งวดนี้เก้าไม่มีในกำลังวันตัดออก
ค่ะ
ครับ
ห้าไม่มีในกำลังวันตัดออก เหลือศูนย์เม็ดเดียว
ค่ะ
ครับปู
ใครมีเลขดีเลขเด่นจับเลขศูนย์ใส่เลย เนี่ย
ครับ
ชอบแปดก็ศูนย์แปด
ค่ะ
ชอบเจ็ดก็ศูนย์เจ็ดแต่ว่าศูนย์เจ็ดออกแล้ว แต่เลขอาจารย์เนี่ยจะได้เด่นมาที่สี่กับแปด
ครับ
ในเมื่อสี่กับแปดแล้วนี่ก็สามแปดนี่ชนชนเจ็ดสูตรล่าง แต่กันบนกันบนกันบนชนสี่สูตร
ครับ เอาปู เดนซีกับแปดตะวาโตวิ่งนี่บ่มีวิ่งซี
อันนี้หลัก อันนี้หลักสิบ
เอาหลักสิบ
หลักสิบ
ซีนี่ขันมามาหลักหน่วยบ่ปู
มาหลักหน่วย
มาหลักหน่วย
อ่าแปดเหมือนกันแปดถ้ามาล่างอาจจะมาหน่วย
ครับ ครับปู
ก็นี่ตรงตรงๆคือหลักสิบ
ครับ
หลักสิบอาจารย์ก็เดินดีต่อเนื่อง
ครับผม
เดินดีต่อเนื่องศูนย์อ่าได้แปดกับสี่แปดกับสี่ก็ขันเฮาเอาเลขเลขเด่นประจำปีเนาะ
ครับ
งวดนี้เก้าบ่มีหาบ่มีคือสองห้าเก้าในกำลังวันไม่มีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เหลือเลขศูนย์ตัวเดียวโคโลในสูตร
ค่ะ
ก็ศูนย์แปดศูนย์สี่แต่ชอบที่สุดคือศูนย์สี่เพราะหยัง
ครับปู
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าออกเบิดแล้ว
ค่ะปู
เหลือแต่ศูนย์สี่กับศูนย์ศูนย์
ครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วมาแน่นอนอ่าว่ารัฐบาลก็ดู